สวัสดีนะครับผมว่าวันนี้วันที่สองป่ะน่าจะวันที่สองการดราม่า <laughs> อะไรดราม่าอะไรเรื่องมาเรื่องเค้กครับมันก็ขนส่งยากจริงครับว่าเราต้องรับผิดชอบไงว่างานมันน้อยคุณจะเลือกงานอีกใช่ไหมแต่ว่าบางคนอาจจะไม่พร้อมไงแต่ว่าก็ไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ผมรวบรวมนะที่จริงจะรวบรวมเยอะกว่านี้แต่ว่า เออ มันกำลังเดือดผุดๆไง <laughs> กำลังเดือดมาแล้วก็จะเอามาให้ดูนะครับงานเค้กที่ผมรับนะ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มีอะไรมาแชร์ก็คือก็อยากมาแชร์เรื่องการ ขนเค้กครับขนเค้กจริงๆนะครับก็มาแชร์กันได้ว่าเพื่อนๆขนกันยังไงนะครับผมสำหรับผมบอกเลยไม่ได้เตรียมพร้อมเลยครับไม่ได้เตรียมพร้อมเพราะว่า แถวนี้มันมันมีไหมบอกว่ามีนะแต่ไม่ <laughs> ไม่คิดว่าจะโดนที่เราไงมีคนรอรับตั้งห้าสิบกว่าคนหนึ่งในร้อยอย่างเงี้ยหนึ่งในห้าสิบอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าวันนี้เราคือหนึ่งในห้าสิบนะครับผมนะ ก็ได้งานของ เอส แอนด์ พี นะครับผมนะครับผม เอส แอนด์ พี Restaurant <laughs> นี่นะเค้กฮีโร่ปกป้องโลกนะครับผม หกร้อยสามสิบห้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับจะรอดไหมคือก็บอกตามจริงคือผมไม่ได้เตรียมจริงๆนะคือ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ไม่ได้เตรียมก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขับไปรับเลยดีกว่า ก็ถือว่าค่อนข้างไกลนะประมาณเจ็ดโลแปดโลกลัวว่ามัน <laughs> น่าจะเละครับเป็นวันเกิดก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ถามพนักงานนะครับมันนิ่มๆหรือว่าแช่แข็งหน่อยๆพนักงานเขาบอกแต่ผมไม่ได้ยินเขาบอกว่าไงไม่รู้อ่ะจะนิ่มจะแข็งยังไงมันก็อันตรายพอๆกันครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าไปถึงแล้วน่าจะรอดไหมโคตรอันตรายคิดถูกหรือเปล่าแล้วได้งานตัวนี้เนี่ยหรือเขาเห็นกันครับก็เลยไม่กดพอดีเลยนะครับโชคดีไปครับ <laughs> พอดีมากๆพอดีจริงๆอ่ะเออมันก็มียงเยง ยงเยงคืออะไรเออมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรสั่นๆมากเลยครับผมก็อันตรายอยู่นะขออย่าเลยเพราะว่าถ้าเราทำเละแล้ว ลูกค้าเขาติดต่อที่หลังครับเราจะโดนหักนะครับตามราคาสินค้านะห้าร้อยมั้งครับถ้าจะไม่ผิดนะ นะครับผม พวกเค้กนี่อันตรายมาก จะโดนกันบ่อยครับ ถ้าไม่ระวังดีๆนะ เราก็ให้มัน จิ้มๆหน่อยโอเคครับ ไม่ให้มันสั่น ไป ไปส่งเอ่อเพชรเกษมแปดเอ็ดครับ ทั้งหมดหกร้อยหกสิบสี่ครับ อ่าพี่เช็คดูก่อนก็ได้อาจอาจจะเละ อาจอาจอาจครับผม เผื่อมันไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ ใครมีเรื่องมาแชร์นะครับเกี่ยวกับการขนส่งเค้กอะไรเงี้ยครับผมก็มาแชร์กันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายฮะ เสียวมาก ตามตรงไม่ได้เตรียมมาเลยครับ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเค้ก โอ้ย ครับจากไลน์แมนเอาเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมไปร้านเค้กให้ร้านร้านเค้กมันจะอยู่ตรงสี่แยกหนองแขมพอดีครับผมลูกค้าจะเอาเป็นปอนเลยไหม
ค่ะ เอาไม่เกินสองเอาร้อยหกร้อยหนึ่งร้อยร้อยหนึ่งน่าจะมี
อ่าประมาณร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วอ่ารูปทรงอะไรเงี้ยเอาอะไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไปซื้อร้านเค้กให้
ค่ะ ถ้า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 ไปร้านเค้กก็เขียนเขียนข้างบนว่า Happy Birthday ออมี
อ๋อเมย์ครับ
ใช่
อ๋อโอเคครับผม
แล้วก็เทียนเทียนกับไฟแช็กด้วยนะพี่
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ครับครับ เสียสละให้ลูกค้าหน่อยครับคือลูกค้าเขาจะซื้อเค้กวันเกิดเค้กวันเกิดคืออะไรเค้กวันเกิดเค้กวันเกิดครับแต่ว่า ให้ไปซื้อที่เซเว่นก็อือหือมันก็เกรงใจไปหน่อยเซเว่นมันก็ไม่มีใช่ไหมก็คือเขา mark ที่เซเว่นแต่ว่าผมจะไปร้านเค้กให้แล้วกันนะครับใจดีใจดีนานๆจะเป็นวันเกิดทีนะครับผม อ่ะก็เป็นเหตุการณ์ดีๆนะครับสำหรับผมนะคือ อาจจะใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับเกือบชั่วโมงหนึ่งอะเกือบชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าจริงๆเขาให้ไปซื้อที่เซเว่นไงแต่ว่าเซเว่นมันไม่มีอยู่แล้วครับเค้กอะใช่ไหมเออผมก็เลยเสียสละอ่ามาร้านเค้กเลยครับแล้วก็ถามลูกค้าเลือกเอาเลยว่าเอาไหนแล้วก็งบงบลูกค้ามีประมาณหนึ่งร้อยด้วย <laughs> มันมันอยู่ที่ใจครับมันอยู่ที่ใจนะมันไม่ใช่อยู่ที่ตัวเค้กนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผม ไม่จำเป็นต้องมีเค้กหนึ่งปอนด์แค่นี้ก็เสียวได้แล้วครับอือหือครีมทั้งนั้น ครีมทั้งนั้น นะฮะ <laughs> ไม่ต้องเค้กหนึ่งปอนด์หรอก ไม่ต้องเค้กสองปอนด์แค่นี้ก็เสียวแล้วโอ้ย